มาแล้วครับ ข้าวพระรามลงสรง ร้านนี้เนี่ยที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือร้านอาม่าเนี่ยขายมาแล้ว70กว่าปีตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อที่คลององอ่าง ยิ่งกินยิ่งอร่อย ข้าวพระรามลงสรงคือหนึ่งในอาหารของคนจีนที่เราคุ้นเคยกันมานานที่ปัจจุบันหาทานได้ยากมากๆ สวัสดีครับทุกท่านไต่แกห่อกิมยิกอัวไอเกียวลือชะนังไหลเจียซาแต่ปึ่ง จอยนั่งอุ่มใจตาซาแต่ปึ่งกันมีไกจอยนั่งอุ่มปักจอยนั่งปักเจียจอยนั่งปักเจียอ่อยใจห่วยจุ่มใจตาอูติกอบ่อยกิมยิกอัวเกียวนางชะนังไหลเจียซาแต่ปึ่งวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านซาแต่ปึ่งนะครับข้าวพระรามลงสรงเจเฮียหรืออาม่าเฮีย นะครับซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยดอกไม้บริเวณบ้านบาทถ้าขับรถมาต้องเข้าทางด้านบ้านบาทนะครับแต่ถ้าเดินเท้าสามารถเดินเท้าเข้ามาทางด้านถนนวรจักรที่มีธนาคารกรุงเทพเป็นสัญลักษณ์ได้เดี๋ยวผมจะปักพิกัด Google Map ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านได้ตามมา ไอ้อีเจี๊ยบมึงจิกูกิมนี้ไอ้อีกุยหวยแล้ว
พริกจับฉิก
ชิกจับฉีกแล้วไอ้อีบอยซาแต่ปึงอะไรเหยียกกู้
เอาแปะชิกจากวันนี้ ต่างเราไป
ชิกจับบัวนี้
เราไป
อ๋อตังอาแปะเกาเกาไอ้อีหน่อต่อจุดเตี้ยหน่อต่อชิกจับบัวนี้
เอาไป นอต่อ นอต่อ
ต่อจีกอบอยอ่ะ อาสี่
ที่เกี่ยวเท่าตาแกสร้างสีตาต่าง
ใส่เต็งสีตาตาต่อ
เนี่ยก็หลายตาก็ทำแห่งคือ
ตาก็สำเพ็งคือ
องอ่างอ่ะ
อ๋อเมื่อก่อนอาอีขายอยู่ที่คลององอ่าง แล้ว
เออ
กทมจัดระเบียบ
ใช่
ก็เลยย้ายมาขายที่บ้านตัวเอง
จ้า
เราย้ายมาขายที่บ้านนี่นานแค่ไหนแล้วอี
จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
ก็หลายปีที่ผ่านมานี้บ้านอยู่ที่นี่แล้วไปขายที่สะพานเหล็กไปยังไง
จะ ตั้งตรงนี้ทำของแล้วก็หับไป
อ้าว อ้าว
หน้าวรจักร
อ้าว
หน้าวรจักรเข้าวัดพระพิเรน
อ่า
แล้วก็ข้างๆวัดพระพิเรนเขาเกี่ยงเสียงหูแก่วงหลาย
เกี่ยวบุงไหล
แล้วก็คือ เวิงเกียงก็จุยแจเก่ง
จุยเจียเก่ง
แล้วก็สามแผง สามแผงแล้วก็เสียงหูหลาย
เสียงหูไหล
ลาตาลัก
เหล่าตักลัก
สิงตาลัก
สิงตักลักเมื่อก่อนเข็นขายรอบอย่างนี้เลย
หมด หับไม่เข็น
หาบรอบนี้
หับ เนี่ยหับสุดท้ายเนี่ย
อ๋อหาบยังอยู่
หับอัน อันนี้หับไปละอันนี้หับไปละเราทางตั้งของ
อ๋อหาบไม้ที่เห็นนี่ อ๋อ นี่เห็นละ
ไม่มีรถไม่มีรถ
ก็คือหาบไม้ที่เห็นตั้งอยู่บนรถนี่คือหาบอันนี้
สมัยก่อนไม่มีรถเข็น อันนี้แล้วมี
ที่ตั้งแต่ร ุ่นพ่อของอาม่า
พ่อ แล้วก็หับไม่ไหวก็ไปตั้งอยู่ที่สะพานเหล็กอยู่ที่หัวมุมจูเมรี่ร้านขายเพชร
อ๋อ
แล้วก็ไปขายใต้สะพานที่เกี่ยวเท้า
อ๋อ
อย่างนี้
อาอีขายวันไหนบ้าง
ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์
วันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์หยุด1วัน
จ้ะ
และอีขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
7 โมงถึงบ่าย 2
7 โมงถึงบ่าย 2แล้วมี Delivery ไหมอี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ก็คือต้องโทรมาเองมารับกันเอง
ใช่
อ๋อ
เพราะเราไม่เคยรู้เรื่อง <laughs> มาดิมาดิ
ครับ อาอีทำคนเดียว อ๋ออะไร
มาดิมาดิอะไร
ห่อห่อห่อ
เตรียมป้าคือ
ห่อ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 มาแล้วครับ ข้าวพระรามลงสง ข้าวพระรามลงสงครับเป็นข้าวที่ผมคุ้นเคยมานานตั้งแต่เด็กๆผมก็สงสัยว่าคืออะไรจนกระทั่งได้มาได้เรียนรู้ได้ศึกษาผมจึงมั่นใจครับว่าข้าวพระรามลงสงเนี่ยแปลมาจากภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกชื่อเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วว่าซาแต่ปึ่งถ้าอ่านตามตัวอักษรนะครับซาแปลว่า3ครับแต่แปลว่าน้ำชาปึ่งแปลว่าข้าวแต่จริงๆไม่ได้แปลอ่านตามตัวอักษรครับคำว่าซาแต่ปึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าสะเต๊ะ นะครับสะเต๊ะข้าวนะครับก็เรียกเป็นซาแต่ปึ่งในภาษาจีนแต้จิ๋วหลักๆนะครับร้านนี้เนี่ยที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือร้านอาม่าเนี่ยขายมาแล้ว70กว่าปีตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อที่คลององอ่าง ข้าวจะน้อยซึ่งซาแต่ปึ่งนี้ต้องใส่ข้าวน้อยจริงๆนะครับจะเห็นว่าข้าวน้อยแล้วก็เครื่องเยอะร้านอื่นๆที่ผมเคยทานเนี่ยมีครั้งหนึ่ง ในถนนแปลงนามนะครับร้านแรกที่ขายบนถนนแปลงนามคือเฮียจัว เฮียจัวเนี่ยเป็นข้าวซาแต่ปึ่งที่อร่อยที่สุดที่ผมกินแล้วผมชอบมากรสชาติดีเข้มข้นแล้วก็ความสะอาดสะอ้านทุกอย่างได้หมดแต่ปัจจุบันเฮียจัวไม่ได้ขายคนที่2ที่เขามาขายแทนคือร้านคุณแม่กังเหมียวเอง นะครับ ก็ขายเป็นร้านที่2แล้วปัจจุบันคุณแม่กังเหมียวเองก็ไม่ได้ขายซาแต่ปึ่งแล้วทำให้ซาแต่ปึ่งเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะขายเฉพาะย่านคนจีนแล้วคนจีนจะเป็นคนขายมันเป็นอาหารของคนจีนนะครับที่ประยุกต์กันมาตั้งแต่สมัยไหนผมเองก็ไม่รู้นะผมเองก็ยังไม่สามารถจะตอบได้ที่ตลาดเก่าสำเพ็งก็มีอีกร้านหนึ่งนะครับที่ขายซาแต่ปึ่งแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งอยู่ที่ท่าดินแดงที่ผมรู้ตรงเนี้ยมีอยู่5ร้านแต่ร้านที่1เนี่ยเฮียจัวเลิกขายไปละคุณแม่กังเอี่ยวเมียวเองเลิกขายไปละก็ยังเหลือ3ร้านวันนี้เราโชคดีมากครับที่ได้มาทานซาแต่ปึ่งซึ่งร้านที่อื่นๆที่ผมเคยไปทานเนี่ยเขาจะมีตับมีหมูมีตับหมูแล้วก็มีกุ้งอาม่าเนี่ยเมื่อก่อนก็มีตับปัจจุบันก็ไม่มีตับแล้วส่วนกุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ราคาผันผวนทำให้หลายๆคนไม่ได้ใช้กันละเอาละครับเราจะลองมาชิมซาแต่ปึ่งในตำนาน ตัวน้ำราดนะครับหรือเรียกว่าซาแตเนี่ยน้ำราดกลมกล่อมรสชาติดีเข้มข้นหอมและเผ็ดพอดีโดยไม่จำเป็นต้องกินน้ำพริกเผานะครับเพราะซาแต่ปึงต้องทานคู่ต้องมีเครื่องเคียงคือน้ำพริกเผาและน้ำพริกเผาของร้านอาม่าเนี่ยเป็นน้ำพริกเผาที่อาม่าทำเองเคี่ยวเองจุดเด่นของน้ำพริกเผาร้านอาม่าเนี่ยก็คือจะมีรสชาติแบบจีนๆนะครับจะไม่หวานนำจะมีความเข้มข้นและกลมกล่อมแล้วก็มีความเผ็ดแล้วก็จะออกเค็มเล็กๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบแล้วอาม่าก็มีพริกชี้ฟ้าดองให้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ผมเลยไม่ได้สั่งมาพระรามลงสงพระรามก็คือผักบุ้งสีเขียวลงสงก็คือลงไปลวกในน้ำที่เดือดๆแล้วสิ่งที่เป็นเคล็ดลับก็คือหม้อต้องเล็กครับและหม้อเดียวกันนี้นะครับจะใช้ลวกผักบุ้งและลวกเนื้อหมูหรือตับใช้หม้อเดียวกันนะครับลวกกันตลอดเวลาทำให้น้ำที่ใช้ลวกเนี่ยทวีความหวานมากขึ้นฉะนั้น คนที่มากินคนแรกกับคนที่มากินตอนช่วงกลางหรือช่วงท้ายเนี่ยน้ำที่ลวกความหวานของหมูของตับของกุ้งของผักจะผสมมากขึ้นมากขึ้น เรียกว่า ยิ่งกินยิ่งอร่อยข้าวพระรามลงสงคือหนึ่งในอาหารของคนจีนที่เราคุ้นเคยกันมานานที่ปัจจุบันหาทานได้ยากมากๆหลายคนไม่เคยรู้ว่ามีที่ไหนขายหลายคนไม่เคยรู้จักและหลายคนไม่เคยทานและหลายคนเคยทานครับแต่ไม่รู้ว่าหากินได้ที่ไหนบ้าง วันนี้มีโอกาสครับขอเรียนเชิญทุกท่านมาลองลิ้มชิมความอร่อยข้าวพระรามลงสงของอาม่า อิ่มอร่อยและมีความสุขกับอาหารในตำนานไปด้วยกันนะครับ มาตามมา
อร่อยครับผม ป้าเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ก่อนป้าเขาอยู่สะพานเหล็กแค่ผมก็กินประจำอ่ะ สมัยผมอยู่ในเวิ้งอ่ะผมกินแกมาโอ้หลายปีอะครับผมแล้วผมก็ถามเถ้าแก่ผมก็บอกว่าป้าเขาย้ายมาอยู่ที่บ้าน ผมก็เลยตามมา ผมก็ถามคนแถวนี้ครับผมแต่ผมอยู่แถวนี้ตั้งนานแล้วผมไม่รู้ว่าบ้านป้าอยู่นี่ไงผมเพิ่งรู้ แต่ของแกอร่อยครับผมแกขายมานานแล้ว <laughs> ตั้งแต่นู่นอ่ะผมมาอยู่แถวเวิ้งก็ประมาณ20 ปีแล้วครับผมอยู่ที่คนชอบอ่ะแต่ผมอะชอบรสชาติของแกอร่อยอะครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่จะตามมาทานข้าวพระรามลงสรงหรือซาแต่ปึงร้านอาม่าเฮียนี่นะครับขอเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าตรงซอยดอกไม้บ้านบาทเนี่ยไม่มีที่จอดรถนะครับถ้าท่านจะขับรถมามีแนะนำที่เดียวคือจอดรถที่วัดพระพิเรนแล้วเดินเท้าข้ามกลับมาซึ่งจะเดินระยะทางประมาณ 400-500 เมตรเพราะว่าริมถนนฝั่งวรจักรก็ไม่ให้จอดรถแถวนี้ไม่มีที่จอดรถครับเดี๋ยวผมจะปักพิกัดที่จอดรถวัดพระพิเรนใต้คลิปวิดีโอ YouTube นี้ไว้ให้ อาม่ากี่บาทครับ2จาน
จานละ50 2จาน100ค่ะ
แล้วก็มีน้ำด้วย
น้ำ
ครับ
กดละสิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านใดที่อยากจะมาชิมมาทานขอแนะนำเลยครับร้านอาม่าในตำนานสมัยก่อนหาบขาย นะครับก็หาบตั้งแต่บ้านนี้หาบไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็อาม่าทำอยู่คนเดียวนะครับไม่มีบริการ Delivery แต่สามารถโทรศัพท์มาสั่งได้แล้วก็ ให้คนมารับ แล้วราคาณวันนี้คือเดือนกันยายน 2565 ราคาขายจานละ 50 บาท มีราคาเดียวอาม่า
นะ
ขอทราบเบอร์โทรศัพท์สำหรับลูกค้าที่จะโทรศัพท์มาสั่งหน่อย
084-323-0031
ห้อง ห้อง ห้อง
แค่นี้
ครับ ขอบคุณครับอาม่า
อ่ะ